กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนิกรจำนงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขออภิปรายนะครับสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติพรรคการเมืองพศนะครับฉบับของนายวิเชียรชวลิตซึ่งผมร่วมเป็นผู้ลงนามเสนอด้วย ท่านประธานครับในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่เสนอนี้นะครับมีหลายหลักการนะครับหลาย เหตุผลแล้วก็หลาย มาตรานะครับแต่ผมจะเสนอเฉพาะ สองประเด็นในเหตุผลที่สำคัญนะครับ เฉพาะเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็เป็นท่านสมาชิกอื่นจะได้อภิปรายกัน หลักการที่ผมจะนำเสนอก็คือหลักการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ มาตราสามสิบห้าเกี่ยวกับตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด หลักการนี้ท่านประธานครับเป็นการปรับปรุงเสนอขึ้นมาเพื่อปรับปรุงแก้ไขปัญหา เรื่องตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดที่ควรจะมีขึ้นย้ำนะครับท่านประธาน มีขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานของพรรคการเมืองนะครับ รองจากสาขาพรรคนะครับเหมือนศูนย์ประสานงานพรรคการเมืองที่เคยทำกันมาหลายปีที่ผ่านมานะครับท่านประธานก็คือว่าตรงไหนที่ไม่สามารถตั้งสาขาได้ก็ตั้งตรงไหนที่ตั้งไม่ได้ก็ใช้ศูนย์ประสานงานในการดูแลประชาชนมีภารกิจหลักท่านประธานครับเพื่อดูแลรับใช้ประชาชนทั่วไปในจังหวัดนั้นๆนะครับที่พรรคการเมืองตั้งอยู่ตามสถานะของพรรคหมายความว่าถ้าพรรคมีความพร้อมก็ตั้งขึ้นมามากนะครับ หลักการคือตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลประชาชน นะครับประชาชนมีเรื่องเดือดร้อนน้ำท่วมก็ร้องมาที่ ศูนย์ประสานงานนี้นะครับหรือว่าตัวแทนประจำจังหวัดนี้จะได้ ส่งเสนอไปยังพรรคเพื่อจะยังไปยังรัฐบาลต่อไป ไม่ใช่นะครับตามหลักการนี้ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อการเลือกตั้ง ของพรรคการเมืองที่มีขึ้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นองค์กรของพรรคการเมืองที่รับใช้ประชาชนอย่างกว้างขวางนะครับไม่ใช่หลักการเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานไม่ใช่ เป็นมวลชนเพื่อรับใช้พรรค นะครับแต่เป็นการสำนักงานของพรรคเพื่อรับใช้มวลชนหลักการตัวนี้จะเป็นหลักการสำคัญ ทีนี้ประเด็นปัญหานะครับ ในกฎหมายพระราชบัญญัติพรรคการเมืองปัจจุบันนี้นะครับที่ได้มีอยู่เนี่ยมีการกำหนดอย่างนี้ครับท่านประธานมีกำหนดว่าให้ตัวแทนประจำจังหวัดในเขตเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งนะครับตอนนี้ต้องมีสี่ร้อยเขต ที่มีอยู่เนี่ยมีการบังคับให้บังคับนะครับท่านประธานไม่ใช่เป็นโดยสมัครใจบังคับให้เขตเลือกตั้งที่มีสมาชิกพรรคเกินกว่าร้อยคนเนี่ยจะต้องตั้งตัวแทนสาขาพรรคประจำจังหวัดถ้าจังหวัดท่านประธานมีสิบเขตนะครับก็จะต้องตั้ง ตัวแทนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเต็มจังหวัดไปหมดท่านประธานครับ ซึ่งหมายถึงว่าจะต้องมีองค์กรทางการเมืองที่ว่านี้นะครับถ้าทั้งประเทศนะครับ สามร้อยเก้าสิบหก ที่ผมเว้นไว้สี่แห่งคือกำหนดไว้สี่ร้อยเขตท่านประธานครับในบังคับของพระราชบัญญัติพรรคการเมืองนะครับต้องมีสาขาพรรคเนี่ยไม่น้อยกว่าภาคละหนึ่งสาขาก็คือสี่หักออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องมีถ้าให้ครบเนี่ยต้องมีตัวแทนประจำเขตเนี่ยนะครับประจำจังหวัดของเขตเลือกตั้งเนี่ยสามร้อยเก้าสิบหกมากมายมากนะครับไว้เพื่อการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับท่านประธานครับปัญหาตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาอะไรปัญหาทำให้เกิดความสิ้นเปลืองในการทุกๆด้านทั้งพรรคขนาดใหญ่นะครับและทั้งพรรคขนาดเล็กที่ไม่สามารถจะดำเนินการจัดการเรื่องเรื่องตรงนี้ได้เลย เอ่อเพราะว่าการสิ้นเปลืองที่ว่าเนี่ยทั้งบุคลากรทั้งทั้งทั้งงบประมาณนะครับเพราะที่มาจากเงินบริจาคไม่ใช่เป็นเงินของใครนะครับและที่สำคัญคือกิจกรรม นี้ยากเย็นประโยชน์นี้ได้ผลแค่เล็กน้อยเองท่านประธานครับท่านประธานลองคิดดูว่าตัวอย่างเนี่ยถ้ามีให้ครบทั้งสี่ร้อยเขตเนี่ยจะต้องมีสมาชิกพรรคเนี่ยนะครับเขตละร้อยท่านประธานครับไม่น้อยกว่าร้อยเนี่ยต้องมีสมาชิกพรรคอย่างน้อยเนี่ยของทุกพรรคของพรรคการเมืองหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยคน ท่านประธานครับเอาแต่แค่ค่าสมาชิกก็พอ ค่าสมาชิกจะต้องมีถ้าให้ครบนะท่านประธานครับก็คือว่ามีค่าสมาชิกที่ต้องจ่ายปีละสี่ล้านหนึ่งแสน สองหมื่นบาทท่านประธานคิดดูว่าตรงนี้เงินตรงนี้นะครับนี่เราไม่รวมค่าประชุมค่าบริหารจัดการหรือค่าใดๆนะครับเป็นเงินที่ใช้มากเหลือเกินในขณะที่ทั้งปีเนี่ยมีการเลือกตั้งถ้าสมมติสี่ปีครั้งท่านประธานคิดว่าศูนย์ตรงนี้หรือว่าสำนักงานตัวนี้นะครับศูนย์เอ่อเป็นเป็นหน่วยงานของของพรรคเนี่ยจะไว้ทำอะไรสี่ปีครับเอ่อ ปัญหาต่อมาก็คือปัญหาของกกตกกตเองเนี่ยเรื่องนี้เป็นปัญหาหนักอกมากแต่ไม่กล้าพูดเป็นน้ำท่วมปากเพราะว่าจะเขาจะหาว่าหน่วยงานของรัฐปฏิเสธงานเนี่ยไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านประธานลองคิดดูว่า กกตจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายจะต้องเอ่อ ดูว่าสมาชิกพรรคในเขตนั้นเกินร้อยหรือเปล่าถ้าเกินร้อยคุณจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า จดทะเบียนถูกต้องแล้วเนี่ยมีการกำกับดูแลถูกต้องหรือเปล่ามีการแจ้งมาหรือเปล่าหรือถ้าหากว่ามีลดลงน้อยกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยคุณแจ้งยกเลิกหรือเปล่า งานตรงนี้เป็นของกกตทั้งสิ้นท่านประธานลองคิดดูว่า ลักษณะแบบนี้ถ้ามีเจ็ดสิบกว่าพรรคเนี่ยกกตจะเอาคนที่ไหนจะเอางบประมาณที่ไหนไปทำมันเป็นการสิ้นเปลืองอย่างรุนแรงแต่กกตไม่กล้าแก้ไม่กล้าพูดเรื่องนี้เป็นน้ำท่วมปากท่านประธานครับ ปัญหาก็คือว่าในเรื่องปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับผมผมผมอยากอยากจะพูดว่าผมเองเคยทำงานบริหารพรรคมายี่สิบห้าหรือยี่สิบแปดปีเนี่ยก็เห็นเรื่องนี้มาตลอดนะครับมีการพัฒนาการผมเรียนอย่างนี้ครับว่าข้อเสนอของเรานะครับมีการให้แก้จึงเสนอนะครับทางแก้ไขนะครับ ให้แก้ไข เพื่อพัฒนาการเมืองเพื่อประชาชนแก้ปัญหากฎหมายนี่นะครับโดยการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราห้าในในร่างนะครับให้ยกเลิกความในวรรคหนึ่งของมาตราสามสิบห้าแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ปีปัจจุบันนะครับหกสิบและใช้ข้อความต่อไปนี้แทนท่านประธานลองฟังนะครับว่าจะแก้ได้ไหมมาตราสามสิบห้าในจังหวัดไม่ใช่ในเขตท่านประธานในจังหวัดใดนะครับ ที่มีที่ตั้งที่ไม่ได้ตั้งสำนักงานใหญ่ตั้งสำนักงานใหญ่ไม่ต้องหรือสาขาพรรคก็ไม่ต้องนะครับถ้าพรรคการเมืองนั้นมีสมาชิกที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนั้นเกินหนึ่งร้อยคนท่านประธานพรรคการเมืองนั้นอาจ อาจจะตั้งไม่ตั้งก็ได้ไม่ใช่เป็นข้อบังคับตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลประชาชนอาจจะตั้ง สมาชิกที่มีภูมิลำเนาอยู่ในนั้นเป็นหนึ่งคนหรือหลายคนเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดนะครับเพื่อดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นนะครับและนำความในมาตราสามสิบสี่มาบังคับใช้แก่ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดคือถ้าหากว่าในจังหวัดหนึ่งถ้าเขาจะส่งผู้สมัครเขาจำเป็นจะต้องมีตัวแทนประจำจังหวัดหนึ่งแห่งเป็นอย่างน้อยนะครับหนึ่งแห่งก็สามารถจะส่งได้ทั้งจังหวัดหลักการเป็นอย่างนี้ท่านประธานครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าหลักการที่สองท่านประธานครับ หลักการเกี่ยวกับการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของสมาชิกทั้งสองแบบนะครับให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่สามารถกำหนดแต่สามารถปฏิบัติได้ท่านประธานครับจริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญที่กำหนดก็คือมาตราสี่สิบห้าที่บอกว่าให้สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางนะครับในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งกำหนดไว้แค่นี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในร่างของอาจารย์มีชัยเราจะหาว่ามันจะขัดร่างของอาจารย์มีชัยที่ตั้งไว้ตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นเป็นร่างที่ออกมาจากกลทเนี่ยกำหนดว่า ให้ใช้ตัวแทน กรรมการสรรหาเนี่ยให้เอามาจากตัวแทนสาขาพรรคให้เอามาจากตัวแทนประจำจังหวัดเข้ามาเป็นกรรมการบังคับไว้นะครับตรงนั้นก็เป็นมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางแล้วแต่ว่าเอาละเรามีการเพิ่มเข้าไปตามนี้ก็ดีนะครับ ปัญหาที่เกิดจากกฎหมายนะครับท่านประธานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับใน รัฐธรรมนูญในกฎหมายพรรคการเมืองปีหกสิบเนี่ยในมาตราห้าสิบและมาตราห้าสิบสามที่ใช้อยู่นะครับมีอย่างนี้ครับเป็นหลักการและวิธีการกฎหมายที่แม้ว่าจะมีความปรารถนาดีนี่ผมพูด ถึงผู้ยกร่างขึ้นมาว่ามีความปรารถนาดีเป็นอย่างมากนะครับแต่มีสมมติฐานที่ผิดพลาดนะครับทำให้เกิดปัญหาในเชิงปฏิบัติตามมาแม้ในการเลือกตั้งชุดนี้ที่เราอยู่ชุดที่ยี่สิบห้าท่านประธานครับ ก็ไม่ได้ผ่านตรงนี้เพราะว่าทำไม่ได้คสช.มีคำสั่งออกไปนะครับก็คือว่าให้ยกเลิกให้ไม่ให้ไม่ใช้ตรงนี้ในตอนที่เลือกตั้งที่เรามาเนี่ยให้ใช้ตัวแทนเขตเขตหนึ่งนะครับก็คือว่าเวฟทั้งหมดนะครับแล้วก็การเลือกตั้ง primary ก็ไม่ต้องนะครับชุดนี้เนี่ยตรงนี้เป็นปัญหาอยู่แล้วแต่ขณะนี้ถ้าเราจะมีปัญหาต่อเนื่องไปในอนาคตท่านประธานครับเราจะขอให้มีคำสั่งคสช.อีกหรือ เราต้องใช้รัฐสภาของเราเองเป็นการแก้นะครับดังนั้นปัญหาตรงนี้นะครับมีอยู่ต่อหน้าขณะนี้เราต้องแก้ครับสมมุติว่า ตรรกะนี้นะครับผมจะยกว่า ห่วงโซ่ทางการเมืองตรงนี้มีมีการกำหนดว่าเป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำความคิดสมมติฐานที่ว่าต้นน้ำคือพรรคการเมืองนะครับ มีสมาชิกมาก นี่สมมติฐานนะครับ มีสมาชิกมากครบถ้วนครอบคลุมทั่วประเทศในเขตเลือกตั้งนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงท่านประธานณวันนี้เนี่ยสมาชิกพรรคการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมี ไม่ถึงสองล้านคน มีไม่ถึงทีนี้หลักการที่จะเลือกแบบนี้มันต้องเป็นผมเคยมีโอกาสไปดูการเลือกตั้งนะครับเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เขาเชิญสสเป็นยัง politician จากสภานี้ไปเมื่อยี่สิบแปดปีที่แล้วท่านประธานครับ เขาเชิญผมไปกับคุณจาตุรนต์ฉายแสงสองคนนะครับตัวแทนประเทศไทยเราไปเดินในเคาะประตูบ้านในอเมริกาเนี่ยท่านประธานครับ มันมีเขาเรียกว่า phone book หมายความว่าจะมีสมุดอยู่แล้วในทุกบ้านเนี่ยเขาจะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหมดเราจะรู้เลยบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันนะครับมีกี่คนบางบ้านเนี่ยนะครับผมผมมีเวลาต่ออีกเล็กน้อยนะครับขอทางพรรคร่วมไปแล้ว มีสมาชิกกี่คน บางบ้านเนี่ย มีลูกสองคนเนี่ยอยู่ดิโมแครต พ่อแม่อยู่รีพับลิกันนี่ละเอียดถึงขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยของเขาเวลาจะส่ง president อะไรพวกนี้เขาเลยต้องใช้ primary เป็นการเลือกเป็นชั้นๆๆขึ้นไปเพราะว่าเขามีสมาชิกพวกแต่ว่าของเราหวังตรงนี้นะครับพอมีสมาชิกแล้วเนี่ยกลางน้ำสมมติฐานว่าเมื่อผู้สมัครเสนอตัวสมาชิกพรรคที่อยู่ในเขตนั้นก็ช่วยกันเลือกเป็นการเลือกตั้งเบื้องเบื้องต้นหรือ primary vote นะครับ primary election ไปก่อนก็จะได้คนที่ดีไป แล้วก็พอไปถึงแล้วเนี่ยกรรมการสรรหาก็กำหนดแล้วก็จะได้ส่งผู้สมัครที่ดีไปให้ประชาชนทั้งเขตเลือกตั้งแสนกว่าคนเลือกแต่ท่านประธานครับในความเป็นจริงของโลกเนี่ยของของไทยเนี่ยนะครับ สมาชิกพรรคการเมืองมีไม่ครบมีไม่พอดังนั้นเนี่ยมันผิดพลาดที่ต้นน้ำกลางน้ำซึ่งเป็นผู้สมัครเองไปกำหนดต้นน้ำก็คือไปหา สมาชิกมาไปวางที่ต้นน้ำให้มาเลือกตัวเอง คือแทนที่ สมาชิกพรรคจะเป็นคนเลือกผู้สมัครเนี่ยเป็นคนกำหนดสมาชิกมาเลือกตัวเองดังนั้นเนี่ยมันก็เลยผิดเพี้ยนพอห่วงโซ่นี้ ปลายปลายน้ำก็เลยผิดพลาดนะครับดังนั้นเนี่ยแทนที่จะได้ผู้สมัครที่ดีกลายเป็นผู้สมัครที่มีอิทธิพลมีพวกมากอะไรต่างๆตรงนี้เป็นปัญหานะครับซึ่งเป็นปัญหามากดังนั้นเนี่ยนะครับเอ่อเราก็เลยเสนออย่างนี้ครับท่านประธานครับเสนอว่าสุดท้ายแล้วนะครับการแก้ไขปัญหาที่กล่าวนี้นะครับเอ่อเกี่ยวกับการเลือกตั้งเบื้องต้นที่มีหลักการดีในประเทศที่มีการพัฒนาแล้วแต่ไม่เหมาะสมกับพัฒนาการของการเมืองไทยนะคนละอย่างกันมาตราแปดให้ยกเลิกความในมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติพรรคการเมืองนะครับให้ใช้ข้อความอย่างนี้แทนนะครับท่านประธานมาตราห้าสิบการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับให้ดำเนินการตามวิธีดังต่อไปนี้หนึ่ง ให้คณะกรรมการสรรหานี่ตามเดิมนะครับให้กำหนดเวลาสมัครข้อสามท่านประธานครับเมื่อสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดได้รับรายชื่อจากผู้สมัครแล้วเนี่ยนะครับกรรมการสรรหาให้หัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดจัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกมาประกอบการพิจารณาเสนอไปยังกรรมการสรรหาเสนอไปยังกรรมการบริหารเพื่อตัดสินใจแล้วก็ให้พรรคการเมืองหรือตัวแทนประจำประจำจังหวัดนั้นนะครับในแต่ละเขตเนี่ยเอาความคิดเห็นตรงนั้นให้กรรมการสรรหานี่เป็นการ เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางแล้วตามรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่สามารถปฏิบัติได้ดังนั้นท่านประธานครับก็ขอว่าคือปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาจริงๆหนักจริงๆแล้วก็ผมไม่โทษว่าใครผิดมาใครยกใครยกร่างผิดมาแต่ต้นเราเราไม่ค้นหาตรงนั้นเราต้องแก้ปัญหาไปข้างหน้าโดยรัฐสภาของเราเองดังนั้นเนี่ยขอให้ สมาชิกรัฐสภาช่วยกันสนับสนุนแก้ปัญหาที่จะเป็นปัญหาของเราที่อยู่เบื้องหน้าขณะนี้ด้วยด้วยรัฐสภาของเราเองกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านนิกรจำนง